แม่ครัวโรงเรียนได้รับผลกระทบโควิด สิบเก้า หันมาปลูกพริกเสริมรายได้ช่วงปิดภาคเรียน จากสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ในขณะนี้ เพราะเด็กนักเรียนอาจติดเชื้อเป็นจำนวนมาก จึงเลื่อนเปิดเทอมไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้บุคลากรในโรงเรียน เช่นแม่ครัวของโรงเรียน ได้รับผลกระทบต้องหยุดขายอาหารนานกว่า สาม เดือน นางสมานจันทรวัฒน์ แม่ครัวโรงเรียนคีรีเวศรัตนเพียรอุปถัมภ์ ตำบลชำราก อำเภอเมืองตราด จังหวัดตราด เปิดเผยว่า หลังจากภาครัฐประกาศหยุดภาคเรียน ยาวไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรค โควิด สิบเก้า จึงหันมาปลูกพริกเสริมรายได้ช่วงปิดภาคเรียน เพื่อนำรายได้มาจุนเจือครอบครัว โดยใช้พื้นที่ว่างหลังบ้านปลูกพริกขี้หนูสวน มะเขือกรอบและชะอม ส่งขายในชุมชน ปัจจุบันพริกที่เก็บขายขายส่งในกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ขายปลีกตามตลาดนัดขีดละ สิบ บาท ชะอมกำละ ยี่สิบ บาท และปลูกพืชผักสวนครัวอีกหลายชนิดไว้กินเอง เป็นรายได้เสริมและลดรายจ่ายในช่วงวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ นางสมานกล่าวเสริมอีกว่า พริกเป็นพืชล้มลุกชนิดหนึ่ง โตไวให้ผลดก การปลูกพริกให้ได้ผลผลิตดกนั้นไม่ยาก ถ้าบำรุงรดน้ำใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอ ต้องหมั่นกำจัดวัชพืชให้โล่งเตียน ใช้น้ำส้มฟันไม้ หนึ่งส่วนต่อน้ำ ยี่สิบ ส่วน ฉีดพ่นกำจัดศัตรูพืช เช่น หนอน แมลง เพลี้ยไฟ และเพลี้ยแป้ง ใส่ปุ๋ยคอกสัปดาห์ละครั้ง พริกเมื่อเริ่มปลูกจนถึงอายุการเก็บเกี่ยว เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ วัน พริกใหญ่เริ่มมีผลสุก และสามารถเก็บเกี่ยวได้ช่วงอายุ หนึ่งร้อยสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และสามารถปลูกพริกได้ตลอดทั้งปี แต่จะปลูกได้ผลดีที่สุดช่วงระหว่างเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นช่วงที่เก็บผลผลิต การเก็บผลผลิตในฤดูแล้งทำให้สะดวกในการตากแห้ง อีกทั้งเป็นช่วงอุณหภูมิที่เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพริกขี้หนูอีกด้วยครับ